TawanReview สวัสดีครับสำหรับการฝึก hop นะครับ เราสามารถฝึก hop โดยใช้แค่ตัว elevator นี่นะครับ ตัวนี้กับตัว rudder โดยไม่ใช้ตัว aileron เนี่ยทำได้นะครับ เราก็ถอดตัว aileron ตัวนี้ออกก่อนนี่สายหนึ่ง servo aileron เนี่ยนะครับ การฝึกนะครับ เวลาเรา hop เนี่ยมันจะมีแรงบิดหมุนไปเรื่อยๆ อย่างนี้ เราก็ฝึกโดยการประคองนะครับ การหรือกันด้วย elevator กับ rudder เท่านั้น แต่เครื่องบินเนี่ยก็จะหมุนไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ เขาจะหมุนเขาเองนะครับ เราก็แต่ง แต่งเดินหน้าถอยหลังเนี่ยได้อยู่นะครับ เวลาเครื่องบินจะหมุนแรงนะครับ เราก็ลดคันเร่งลง ถ้าเราเร่งคันเร่งมากๆเนี่ยเครื่องบินจะบิดเยอะนะครับ